ผลฟุตบอลกัลโช่ซีรีอาประเทศอิตาลีฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 5 เมื่อคืนที่ผ่านมา ปาม่าชนะโตริโน 2-1 เจโนพ่ายลาซิโอ 0-3 ซาสซูโอโลชนะอูดิเนเซ่ 3-1 ปิซ่าเสมอฟิออเรนติน่า 0-0 โรม่าชนะเฮลัสเวโรนา 2-0 เลชเช่เสมอโบโลญญา 2-2 เอซีมิลานชนะนาโปลี 2-1 โคโมเสมอเครโมเนเซ่ 1-1 จูเวนตุสเสมออัตตาลันตา 1-1 กายารีพ่ายอินเตอร์มิลาน 0-2 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลกัลโช่ซีรีอาประเทศอิตาลีฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 5 จ่าฝูงเป็นของเอซีมิลานมี 12 คะแนน ที่ 2 เป็นนาโปลีมี 12 คะแนน ที่ 3 เป็นโรม่ามี 12 คะแนน และที่ 4 เป็นจูเวนตุสมี 11 คะแนน โปรแกรมฟุตบอลกัลโช่ซีรีอาประเทศอิตาลี นัดที่ 6 คืนวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคมตี 1:45 นาทีเฮลัสเวโรนาพบซาซูโอโล ค่ำวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2 ทุ่มตรง 2 คู่ ปาม่าพบเลเช่ ลาซิโอพบโตริโน คืนวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 5 ทุ่มตรง อินเตอร์มิลานพบเครโมเนเซ่ คืนวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคมตี 1:45 นาทีอัตตาลันตาพบโคโม เย็นวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 5 โมงครึ่ง อูดิเนเซ่พบกายารี ค่ำวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2 ทุ่มตรง 2 คู่ โบโลญญาพบปิซา ฟิออเรนติน่าพบโรมา คืนวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 5 ทุ่มตรง นาโปลีพบเจนัว คืนวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคมตี 1:45 นาที จูเวนตุสพบเอซีมิลาน